หนาวจะหมดเมื่อไหร่ฝนจะมาวันไหนคลิปนี้มีคำตอบพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุกยาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามมวลอากาศเย็นรวมถึงฝนฟ้าคะนองจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หนาวจะหมดเมื่อไหร่ก็แน่นอนนะครับว่าในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอ่อนกำลังลงแล้วตั้งแต่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากนั้น สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ในวันนี้มวลอากาศเย็นเริ่มถอยดังนั้นในหลายพื้นที่เริ่มมีอากาศร้อนขึ้นในตอนกลางวันแต่ยังคงไม่ถึงกับร้อนจัดโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกส่วนภาคเหนือภาคอีสานก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นกันแต่ในตอนเช้าก็ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาส่วนยอดภูยังคงมีอากาศหนาว ยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดเข้ามาในช่วงนี้ หลังจากนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงดังนั้นก็จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามานำความชื้นเข้ามาบางส่วนแต่ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ เพราะในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของเวียดนามดังนั้นการพัดนำความชื้นไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำมีมากดังนั้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยรวมถึงเวียดนามและสปป.ลาวอากาศจึงยังคงแห้งอยู่ในช่วงนี้บวกกับที่ได้ของลมตะวันตกในระดับบนพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานก็ทำให้มีอากาศแห้งอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามาได้บ้างบางพื้นที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ดังนั้นฝนในช่วงนี้จึงเกิดขึ้นได้ยากอยู่นะครับ เพราะยังคงมีอากาศที่แห้งปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนอยู่ ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาบางส่วน ปกคลุมบริเวณพื้นที่อีสานโดยเฉพาะทางตอนล่าง ภาคกลางโดยเฉพาะทางตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกจึงทำให้มีฝนเล็กน้อยเข้ามาได้บางพื้นที่บริเวณภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกจากอากาศที่อุ่นขึ้นและลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามา จากนั้น ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นพัดแทรกเข้ามาปกคลุม ดังนั้นนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุม และจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นแทรกเข้ามาบวกกับประเทศไทยตอนบนในบางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมต้องเฝ้าระวัง ในด้านของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาบางพื้นที่และมีฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่ฝนจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยอาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้บางพื้นที่ส่วนฝนปานกลางถึงหนักอาจจะมีเกิดขึ้นได้บางพื้นที่บริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงเช่นกันนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะเน้นตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก ต้องเฝ้าระวังฝนปานกลางถึงหนักและฝนตกหนักมากรวมถึงคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งกันด้วยนะครับชาวเรือชาวประมงขอให้เพิ่มความระวังในการเดินเรือในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า มีอากาศร้อนในตอนกลางวันสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดยอดภูมีอากาศหนาวขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันกำลังอ่อนทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนโดยอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรชาวเรือบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างควรเดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนไว้ด้วย สภาวะอากาศที่มีผลต่อฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากโดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อนลง ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีเมฆบางส่วน อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และนะครับคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป ในด้านของบริเวณของอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมเป็นช่วงๆ แต่แผ่ลงมาปกคลุม โดยส่วนใหญ่ก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกแทน แทนที่จะมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นอากาศก็จะได้แค่เย็นๆลง ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด และคาดการณ์ว่าในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา น่าจะออกประกาศแจ้งเตือน การเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ